พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เช้าวันใหม่ เริ่มต้นชีวิตด้วย Coffee Time with Bread จิบกาแฟด้วยพระวจนะของพระเจ้า ในเช้าวันนี้เราจะต่อยังอยู่ในสดุดีบทที่ 18 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 บอกว่า บ่วงมรณาล้อมข้าพเจ้าไว้ กระแสแห่งความหายนะท่วมทับข้าพเจ้า สายใยของแดนคนตายพันตัวข้าพเจ้า บ่วงมัจจุราชอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า เมื่อมีความทุกข์ลำบากข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ ข้าพเจ้าทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์ อาเมน <coughs> วันนี้เช้าวันใหม่เราต่อด้วยสดุดีบทที่ 18 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 เมื่อวานเราพูดถึงพระเจ้าเป็นความรอดพระองค์เป็นชัยชนะของเรา ให้เราพักพิงในพระองค์เริ่มต้นชีวิตด้วยการพักพิงในพระองค์แล้วเราจะพบชัยชนะ ประการที่หนึ่งนั้นหมายถึงว่าเราสรรเสริญพระเจ้าคำสรรเสริญพระเจ้า ข้อ 4 ถึงข้อ 6 พูดถึงเมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ลำบากกับอุปสรรคหรือแม้กระทั่งความตาย ในข้อ 4 ถึงข้อ 6 ได้อธิบายไว้ ดาวิดได้พรรณนา <coughs> เป็นบทกวีบอกถึงภยันอันตรายที่น่ากลัวมาก ขณะที่ถูกกษัตริย์ซาอูลตามล่าสังหาร ท่านตกอยู่ในวงล้อมของบ่วงมรณะ พี่น้องที่รักดูเหมือนจะต้องพบกับการความตายอย่างไม่มีทางเลี่ยง กระแสแห่งความหายนะ สายใยแห่งแดนคนตายและบ่วงมัจจุราชล้อมข้าพเจ้าไว้โดยรอบ นี่คือคำพรรณนาของกษัตริย์ดาวิดที่เขียนขึ้น พระคัมภีร์ฉบับโบราณแปลได้เห็นภาพชัดเจนว่าเชือกแห่งความตายมัดรอบข้าพเจ้าไว้ กระแสแห่งความชั่วได้กระทำให้ข้าพเจ้าสะดุ้งตกใจกลัว เชือกแห่งเมืองผีรัดรอบข้าพเจ้า บ่วงแร้วแห่งความมรณะมาคล้องข้าพเจ้าไว้ นี่เป็น ฉบับ 1940 พระวจนะในสดุดีบทที่ 18 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 ในฉบับ 1940 พูดและเห็นภาพชัด <coughs> พูดและเห็นภาพชัด ช่างเป็นเรื่องที่น่ากลัวพี่น้อง เมื่อเราฟังพระวจนะตอนนี้ที่กษัตริย์ดาวิดเขียน เป็นเรื่องที่น่ากลัวและหมดหวังเสียจริงๆ เมื่อฟังกษัตริย์ดาวิดเขียนและพูดอย่างนี้ แต่เมื่อมีความทุกข์ลำบากข้าพเจ้าดาวิดบอกว่าข้าพเจ้าในข้อ 6ข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง ดาวิดก็มีความแน่ใจว่าเสียงร้องท่านได้ยินไปถึงพระกรรณของพระเจ้าพระองค์ทรงสัญญา ว่าแล้วเจ้าจะทูลและพระเจ้าจะทรงตอบ เจ้าจะร้องทูลและพระองค์จะตรัสว่าเราอยู่นี่ พระเจ้าจะทรงตอบว่าเราอยู่นี่ในอิสยาห์บท58ข้อ9นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์เมื่อเราเผชิญกับความตายเมื่อเราเผชิญกับความลำบากปัญหามากมายที่ถาโถมเข้ามา <coughs> พี่น้องที่รัก เช้าวันนี้ ขอเราเริ่มต้นพระเจ้าด้วยพระวจนะของพระองค์จิบกาแฟด้วยพระวจนะของพระองค์ ขอเราเริ่มต้นด้วยพระเจ้า ขอเราเดินไปกับพระเจ้าเพราะพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราเผชิญตลอดทั้งวันนี้เมื่อพี่น้องเผชิญกับปัญหาเผชิญกับความทุกข์เผชิญกับวิกฤตของชีวิตเราไม่รู้ชั่วโมงข้างหน้าเป็นอย่างไรแต่จงอย่าลืมว่าจงร้องทูลต่อพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดเมื่อเผชิญกับบ่วงมรณะการตามล่าของซาอูลเขาหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาต้องตายแน่เขาจึงร้องทูลต่อพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงช่วยกู้เขาฉันใดฉะนั้นตลอดทั้งวันนี้เมื่อท่านร้องทูลต่อพระเจ้าเสียงร้องท่านได้ยินไปถึงพระกรรณของพระเจ้าแน่นอนและพระเจ้าสัญญาในอิสยาห์บท58ข้อ9บอกว่าเราอยู่นี่ พระเจ้าจะตอบเราว่าเราอยู่นี่ และในพระคริสตคัมภีร์ยากอบบท5ข้อ16ก็บอกว่า เมื่อเวลาที่คริสเตียนประสบกับปัญหาหรือความทุกข์ยากลำบากจงอธิษฐานต่อพระเจ้าเพราะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและทำให้เกิดผล ขอชีวิตของท่านตลอดทั้งวันนี้จงอธิษฐาน และคำอธิษฐานนั้นจะนำท่านผ่านพ้นวิกฤตปัญหาพบแต่ชัยชนะเช่นกันขอพระเจ้าทรงอวยพรเราให้เรา ผ่านพ้นวิกฤตโดยพลังแห่งคำอธิษฐาน อาเมน